คลิปต่อไปนี้คือคลิปไฮไลท์สตรีมย้อนหลังของผมนะครับ ผมตัดเป็นบางส่วนนะครับ ใครอยากดูผม live stream แบบสดๆ แล้วก็ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะฮะ
Joke's over! You're dead!
Begins!
Remove.
Last player standing.
Cypher removed.
One enemy remaining.
Four down.
เอครับ
Opponent killed.
เอเหมือนมีด้วยแหละแก
You fought well.
บีมาแน่
เอเงียบมากเลยครับ
บีไม่ได้มีครับ บี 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 บีเสียง บีเสียง บี
โอ้โหสารรอตั้งนาน
One
Imposter kill.
สวยครับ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 ไปลูกนี่หน่อยเลยเลย
มีมีตรงนี้ตรงผมมีตรงผมมีตรงนี้มี
เฮ้ย เฮ้ย mid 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 เข้า B ไปแล้วตัวหนึ่ง
โอเคโอเค
เข้าไปแล้วตัวหนึ่ง
โอ้ย ยิงได้ยังไงครับเนี่ย
Spike planted.
นี่ ลงมายิงเลย อยู่ไหนครับเนี่ย
โอ้ยอยู่นี่นี่นี่ลึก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 สวยสวย defuse defuse
อ้อ
No charges.
เอาออกมาวิ่ง
เอ้ยโอ้โหเกือบตาย
ทำไมลูก
อืม
Enemy down.
นัดเดียวรู้เรื่อง
หัวแตกหัวแตก
ไป
เฮ้ย
ไปเลยไปเลยไปโอเคไปเลย
One enemy remaining. Flawless.
<laughs> เรื่องพกไว้ใจผม เอาเอาเอา <laughs> เดี๋ยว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 
Barrier Imposter kill. Here.
มาไงวะ
Market แล้วก็ site
Last player standing. One enemy remaining.
อยู่อยู่ site อยู่ site
เออ
โอ้โหสุดยอดลวงไม่ลวงตาย ไม่ลวงตาย
<laughs> อยู่ข้างบนมันหนาวอะ อยู่บนน้ำแข็ง <laughs> พวกคุณตอนนี้อยู่ในไฮไลท์ของผมเว้ย ไปเชิญเพื่อนเชิญฝูงมาได้เลยครับ อันนี้ผมได้อัดไฮไลท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ช็อตนั้นตัดเป็นไฮไลท์ได้เลยช็อตเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ตัดไฮไลท์เลย <laughs> ผมเพิ่งบันทึกไฮไลท์เมื่อกี้เอง กำลังกำลังอันนี้พวกคุณตอนนี้ได้อยู่ในไฮไลท์ของผมแล้วนะครับ เรามาดูกันเลยครับว่า โอ้โหยิงแทบตายแม็กแทบหมด
Train hard.
อะไรกันครับเนี่ย
One enemy remaining.
อ๋อตัวนี้ ตัวนี้อยู่ขวาเลยหนู มาแล้ว <laughs> พระเอกมาแล้ว สวัสดีครับสปอนเซอร์ live stream สดวันนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์จากเพจ Kree RicKer โดยบริษัท Kree RicKer จำกัดประเทศประกันชีวิต เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเราสามารถทำให้คุณตายได้แบบเดียวดายแล้วเราจะตายไปพร้อมกันนะครับผม <laughs> สนใจนะครับบริษัท Kree RicKer นะครับผม เอ้าโดนด้วยหัวเฉย
โอมันมี
โอ้ my god
You will not kill my ally. Wall raised.
สองหัวไปเนี่ย อ้าวแล้วกูออกยังไงครับเนี่ย
Last player standing.
ไม่น่าเลยกู เอาเจ็บกว่าการจากลาคือการถอยออกมาแล้วเหยียบตะปูแล้วกันเอ้าเห็นมีคนเขาเล่นเยอะ โชว์โหด
Eliminate.
อ่าเป็นไงจัดหัวไปสองดอก อร่อย
Headshot. Spike planted. Return to dust.
Three down. Barrier created.
Player standing.
ถ้าใครอยากดู stream แบบสดๆ แล้วก็อย่าลืมติดตามที่เพจ Kree RicKer TV เพจนี้นะครับ ผมจะแปะไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมเข้ามาพูดคุยเข้ามาเห็นหน้ากันแบบสดๆเลยนะครับผมอย่าลืมกดส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับในการทำคลิปและ stream เกมต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ